เดี๋ยวนะสวัสดีครับ Vios รุ่นสุดท้ายหรือรุ่นปัจจุบัน 2017 1.5e เติม E85 399,000 บาท รับโปรพิเศษไปเลย จากผ่อน 7,000 กว่าบาท 10 เดือนแรก ผ่อน 2,900 บาท รับชมกัน ภายใน เบาะผ้ากำมะหยี่ คาดด้วยลายเส้นสีส้มเกียร์ออโต้ ตัว E กุญแจรีโมทล้อแม็ก 15 โรงงาน เครื่องยนต์เติม E85 ได้ เป็นเบนซินที่ถูกที่สุด ในขณะนี้ภายในกว้าง ตัวถังเดิม 2017 1.5e Auto 399,000 บาท ออกรถ 0 บาท ผ่อน 84 7,000 กว่าบาท 10 เดือนแรก 2,900 บาทเท่านั้นเอง ประหยัดไป 5,000 บาทต่อ 1 เดือน ถูกกว่าคันอื่น 50,000 บาท Vios ผ่อน 2,900 คูณ 10 หลังจากนั้น 7,000 กว่าบาท สวัสดีครับ